สวัสดีครับ วันนี้ครับทริปตกหมึกครับกับไต๋เป้ อี พี สิบห้านะครับ เดี๋ยวมารับชมบรรยากาศนะครับ ผลงานนี้ได้มากได้น้อยขนาดไหน แต่เบื้องต้น น่าจะได้ดีอยู่เพราะว่าบรรยากาศดีอยู่ นี่บรรยากาศที่สะพานนะครับ หลุดหลุดไหม โอ้ยโดนเลย
เออ
อันนี้หมึกมาแล้วเฮ้ยมีไฟอ่ะ
ตามไปพี่เก็บสายดูตามไป ผมบอกไว้ให้
มาแล้ว ตัวแรก
นะครับ โอ้ยตัวแรก
แต่จะไปปลดกันไหม
หมดแล้ว อืม
โอ้โห โอ้ย
โทษทีพี่
อยู่ลึกอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
อืมเป็นไงไต่นั่งดู แต่ว่าล่า
<laughs>
เลย
เออ
อี
อุ้ยอื้อหือ
เออโอ้โหเดิมมาเดิม เดี๋ยวย้อนใหม่เดี๋ยวย้อนใหม่ไม่ต้องกลัว
ได้แล้ว
จะหมดแล้ว
สายทำอะไรเนี่ย สายทอลลิ่งเหรอ่ะ
ทอลิ่งทอลิ่งอยู่ เอาอยาก
สายทอลลิ่งด้วย
อยากวิ่งวิ่งไปเลย
<laughs>
วิ่ง
มีตีมใหม่ แห่งการตก
นู่นนู่นนู่นนั่นนั่นนั่น เลยข้อต่อสายเลยนะ
ฟอลลิ่งก็โดน
กัดสามสี่ทีตุ๊บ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 
เฮ้ยมันไม่เอาแคโรจริงเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยปกติแคโรเนี่ยคือมันกินดีมากเลยนะ
นี่ตบกูสนั่นเลยเหรอแอบเลยเหรอ หมดอยู่น็อกแล้วเนี่ย อื้อหือ
เฮ้ยเอาจริงเหรอไม่เอาแคโรจริงนะเนี่ยไม่โฉบไม่อะไรเอ้ย
อ่าอ่า ได้แล้วได้แล้ว วนเห็นวนอยู่ ยังตัดใจไหม
โอ้โห
โอ้สายแม่งสวยนะ
ใช่ โอ้ยมาแล้ว
โอ้โหทำไมติดเยอะนานจังติดข้าง
เกี่ยวข้างนะโอ้โหตัวไซส์
ติดแก้มอ่ะ
เอาไป มับ
เต็มปาก ไหนวะ นู่นนู่นนู่นหน้าซ้าย โอ้โหโดนบ้างแล้ว
หัวโดนหางโดน ตรงกลางไม่โดน
เฮ้ยมันจะได้จอดไหมเนี่ยเรือลำนี้ ไม่ได้ ครับผม
กลางฝูงเลย ออกคอมสายอยู่ กลับแป๊บนึง
หินก้อนดำ อยู่ไหนเอ่ย
มาแล้ว
อยู่ไม่อยู่ของดำนะอืม
เฮ้ยมีไซส์นะเนี่ย
กอดแน่น
โอ้โหดูมันเกาะดิ
กอดแน่น เต็มกล้อง
ดีเดียวกล้องหลบหลบทันเดียว
ช็อตนี้สวย
เวนมึงพ่นใส่พี่เขาทำไม ไม่ต้องห่วงครับซักไม่ออกแน่นอนพี่ป้าย
โอ
โดนอีกแล้ว
้ย
อยู่ตรงนั้นเหรอโคนต้นไม้ตาย
เดี๋ยวสองตัวเลยเว้ย
อ้าว กินเป็นไงวะ
มาแล้ว
โคนต้นไม้ตายเลยอะไอ้ก๊อฟบินนี่เลี้ยวออกขวามาเลยนะไอ้ไปกินไปอยู่ซ้ายเรา
เฮ้ยไซส์แบบเท่าเดิมเลยว่ะ
เอากันเลยกูกันอ่ะ หมึกเข้าตื้นเหรอ
เฮ้ยอย่าหลุดเออ
เส้นเดียวเส้นเดียวตายเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยใหญ่กว่าเดิม
เออ
ปล่อยครับ
อืม
ละมุนละม่อมถ่ายรูปหน่อยไหม
โอ้โหดู
ไม่ต้องไม่ต้องเรามีคลิปวิดีโอเป็นหลักฐาน
ดูไซส์ โคตรใหญ่
นี่ครับ
อือหือดูฮะ ไซส์ใหญ่จัด
ร้องด้วยมีการร้องด้วย ต้องร้อง
เออ
เฉียดหินเลยแหละ
มันกินติดคอจริงๆเลยวันนี้
ดูครับหมึกแสมสาร ไม่ขึ้นไปอยู่โคนต้นไม้เลยวะ <laughs> ดูในแอ่งนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่นี่ตีติดหินเลย เหมือนจะกระเด้งหินออกมาเลย
ดีใจครับที่บ้านตัวเองมีหมึกแบบนี้อยู่พี่ออกขวามาพี่ออกขวามา
หมดไม่ปวดใจ
ออกหมดปวดใจ
อืม
แอ่งเดิมเลยพี่แอ่งเดิมเลย โคนต้นไม้พอดี
โอ้โห
โดน เหลือ
วันนี้ก๊อฟมาเว้ย
ซ้อมมาเยอะซ้อมมาเยอะช่วงหลังซ้อม
ตามไม่เยอะ
ช่วงหลังซ้อมบ่อย
แน่นอนมาก
เห็นไหมครับ โกอินเตอร์เขาซ้อมเยอะ เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ตัวใหญ่กว่านี้โดนทำอ่ะ
เลาะคอมันก็ไม่เอา เออมันไซส์ใหญ่นะ
ดูตัวมากไง เดี๋ยวใช่เว้ยตัวนี้แหละ จะเป็นตัวผู้อ่ะใช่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 
จับเกมศูนย์หนึ่งด้วยเมื่อกี้เอาไปตามไม่นะ
โอ้โหดูตัวดิ
ว้า
โคตรใหญ่
เนี่ยดูดูฝ่ามือ
เทียบกับมือไต่
ดูมือผม
โอ้ สามตัวโล
สองตัวพอมั้งตัวนี้ก็แปดขีดแล้ว
ใหญ่
ดูดิ
โอ้โหดูดิ
โอ้ดูดิดูดิ
ใหญ่จัด
เจ็ดแปดขีดไปแล้ว
มาจับแบบดึงปุ๊บ
หมดเดียวอ่ะ
หนวดเดียวด้วย
เนี่ยมันต้องออกไปขวาขวาหน่อยนะ ไหนอะ
ยิงปุ๊บอ่า
ยิงปุ๊บติดปั๊บนี่ครับแตงโมแจ็คเวย์ครับผม
อ่า หาอะไรอ่ะ
โฆษณาให้เขาหน่อย
แต่เขาไม่จ่าย <laughs> แจ็คเลย
เอาเอาละเอาละ
อ๋อ มา
เอาละ
ใจเย็นไปเฮ้ย
เอาละ
ทรงไม่ดีว่ะ
ถ่ายทิ้งไว้ก็ยังโดนเลย
คืออะไร
สายกำลังกินมาเลยแบบเนี้ยร้อยห้าสิบตัวนี่ก็แตงโมเหมือนกันแต่แตงโมแฟนครับ
ใช่แล้ว
โฆษณาโยใหญ่เลยไม่ได้หาอะไรกับเขาหรอก
เดี๋ยวจะมีแบรนด์แล้วนะ โยไตเป้
ใช่ตามเลยตามเลย
โอ้โห
ใกล้เลยเหรอ
แน่นเลยเนี่ย หนักแน่นเลยเนี่ย
กินเหยื่อนี่ไอ้ซากุระ
ดอกละดอกไม้ก็
ไอ้ดอกไม้อีกแล้ว
ตามไหมสักครั้งอ่ะ
เฮ้ย นี่มันยังไม่ติดโยยนะ
เฮ้ย
อุ้ยติดแล้วนึกว่าหลุดช่อย
โอ้โห
จับขวางมาเลยนะ
เออ
อ้าว ขวางมาเลยอ่ะ อีกแล้วเต็มกำอีกแล้ว
โอ้โห
นี่จับแล้ว
น่าไงอยู่นี่ไงไต่
อือหือโคตรใจ
ผัวหนูอยู่ไหนอยู่นี่เลย
อะไรวะนะ
เออ ปลาขึ้น
เฮ้ยอย่าไปสนใจมันพี่หมึกตัวขนาดนี้
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างเลยโอ้โห
อื้อหือ
แน่น
ตัวทีพี่ปิดเบรก
โอ้โห
โดนเร็วทิปลันเลยเร็ว
โอ้โห
เอกเลยล่ะ
ทิปลันเลยกับพื้นเลยพี่
อยู่กับพื้นจริง
กันกระถอกไปอยู่ฝั่งนี้แล้วกัน
เฮ้ย
อืมอืม
มันอยากจะยิงอีกเนาะ
ยกเลยยกเลย
เดี๋ยว
อยู่กับพื้นเลย โดน
โอ้โดนแล้ว
โดนแล้วอยู่หน้าอยู่หน้า
โดนแล้ว
แสดงว่าอยู่ประมาณนั้นเราต้องเดินหน้าหน่อยเพราะเรือลอยออกมาแล้วลอยขวางมาเรื่อย
ใช่
หมดเดียว
ตามปะ ฮะใช่ปะเนี่ย อ่ะ
หมึกมันเป็นอะไรมีแต่ตัวเมียวะที่ลากเข้ามาอีก ปล่อยเลยครับ แม่รู้สึกว่าพักนี้จะมีแต่อีกะนะ
<laughs>
อยากงบไปเยอะ
ช่วงช่วงนี้งบน้อย โอ้ลงปุ๊บโดนปั๊บ
เห็นด้วยเมื่อกี้กินไปไงเห็นด้วย ไปก่อนตัวพอดี
อ่า อ่าไม่ไม่มีตาม
เข้าไปอยู่ในซอกหิน
ไม่มีตาม ยิงตุ่ม ว่าสิ เดินกับตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
จับเบาๆนะ แต่พอวัดมาปั้งมันหนักเลย
มาแล้ว มีตัวตามไหม
ต้องขับเรือไล่ตามนะครับถึงตรงนี้บัดไว้ไว้บัดไว้ไว้หน่อยเลย
โอ้โห
เข้าลอยเรือ
เฮ้ยตัวใหญ่เว้ย
ใหญ่ดิ
ใหญ่ใหญ่
วิ่งคันพี่เขาออกขนาดนั้น
โอ้โหดูตัวดิ ยิงยิงให้พอใจ
ปล่อยครับ
อือหือ ดูดิ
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 นี่เทียบศอกเทียบศอก
ดูศอกไตโอ้โห
แขนสั้นครับแขนต้องยาวหมึกเลยดูตัวใหญ่
ไงครับ
สวิงงอเลยอะ สี่โล
เอาละ ตัว
มีสามโลเป็นแก้ว
สองตัวโลสองตัวโล ฟุตฟิตฟุตฟิต มันซ่อนใช่ไหมเนี่ย
เหลืออีก
อ๋อยังเหลืออีก
อ้าว
ยังเหลืออีกเหรอ
ยังเหลืออีกสักตัวสองตัวแหละนะ เฮ้ยไม่มีแล้วอ่ะพี่
ตาย